ขุมทรัพย์น้องเป่าเปามีสมบัติ หนึ่งพัน ล้านเทียบเท่าเจ้าสัว เผยค่าตัวน้องเป่าเปาออกอีเวนต์แต่ละครั้ง ถ้าไปทั้งครอบครัว ค่าตัวเทียบเท่าอั้มพัชราภา นี่แหละซุปตาร์ฟันน้ำนมตัวจริง เป็นทายาทคนบันเทิงตัวน้อยที่ฮอตจริงอะไรจริง มีผลงานในวงการบันเทิงออกมาเพียบ ทั้งถ่ายรายการ ถ่ายแบบ ออกอีเวนต์ จนทำเงินได้ไม่แพ้ซุปตาร์เบอร์ต้นๆของวงการ ทั้งที่อายุยังหกขวบ สำหรับเป่าเปา หรือเจ๊เปาบางพลี ลูกสาวของคุณแม่กุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์ และคุณพ่อบี้ เค พี เอ็น งานนี้ก็มีหลายคนสงสัยว่าค่าตัวออกงานของน้องเป่าเปาสูงขนาดไหน ซึ่งทางนายเอนเตอร์เทนก็ออกมาให้ข้อมูลว่าหากออกงานแบบทั้งครอบครัวพ่อแม่ลูก ค่าตัวจะสูงถึง สามแสน ถึง สี่แสน บาทต่อชั่วโมง หากเป็นงานคู่แม่ลูกหรือพ่อลูก จะลดเหลือราว สองแสน บาท แต่ถ้าเป็นบี้หรือกุ๊บกิ๊บออกงานคนเดียว ค่าตัวจะเหลืองานละ หนึ่งแสนห้าหมื่น ถึง สองแสน บาท น้อยกว่าการไปออกกับลูกสาว เรียกได้ว่าค่าตัวออกงานของน้องเป่าเปาเทียบเท่าซุปตาร์ของเมืองไทยหลายๆคน เพราะระดับหมากปริญ คิมเบอร์รี่ บอยปกรณ์ ใหม่ดาวิกา เจนนี่เทียนโพสุวรรณ มินพิชยา มาริโอเมาเลอร์ จะมีเรทค่าตัวออกอีเวนท์ที่งานละ หนึ่งแสนห้าหมื่น ถึง สามหมื่น บาท ขณะที่ณเดชน์ยายาออกอีเวนต์งานหนึ่งตกคนละ สามแสน บาท ส่วนที่สูงสุดคืออั้มพัชราภา อยู่ที่เรท สามแสน บาทต่อชั่วโมง แถมจะรับเฉพาะงานของผู้จัดที่สนิทสนิทกันเท่านั้น และพอค่าตัวออกงานที่สูงลิบติดลมบนแบบนี้ ก็เลยมีกระแสวิจารณ์ว่าบี้กุ๊บกิ๊บเอาลูกมาหากิน แต่คุณแม่อย่างกุ๊บกิ๊บก็ยืนยันว่าหากงานไหนไม่เหมาะกับเด็กอย่างน้องเป่าเปา ก็จะไม่รับและไม่แคร์คำวิจารณ์ เพราะไม่เห็นว่าเป็นเรื่องผิดตรงไหน หากเด็กจะสามารถหาเงินได้ตั้งแต่อายุยังน้อย และเงินที่ได้ก็เข้าบัญชีของลูกสาวอยู่ดี